รู้ไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยการแพทย์ของเราเปลี่ยน HIV จากโรคที่เคยน่ากลัวสุดๆ ให้กลายเป็นแค่ภาวะที่ควบคุมได้แล้วนะ แต่มันมีแต่ครับ ดูเหมือนว่าใจของคนในสังคมเราเนี่ยกลับยังก้าวตามไม่ทันเลย วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับว่าทำไมนะ ความจริงทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ ถึงยังแพ้ให้กับอคติที่มองไม่เห็น แต่ฝังรากลึกอยู่ในใจคน เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากเลยนะครับ เมื่อการแพทย์วิ่งไปข้างหน้าสุดๆแล้ว แต่ทำไมใจคนเราถึงยังย่ำอยู่ที่เดิม ทั้งๆที่เรามีความรู้มีข้อมูลทางการแพทย์เต็มไปหมด แต่ทำไมอคติกับความกลัว มันยังคงสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมา กีดกันผู้ติดเชื้อออกจากสังคมของเราอยู่เรื่อยไป เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะที่มันฉุดรั้งหัวใจของผู้คนไว้ ไม่ให้เดินไปพร้อมๆ กับวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงกำแพงออกตินนั้นน่ะ เราต้องมาตั้งหลักกันที่ความจริงทางการแพทย์กันก่อน มาดูกันชัดๆเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยวิทยาศาสตร์พาเราไปไกลแค่ไหนแล้วในการรับมือกับเจ้าเชื้อ HIV เอาล่ะ มาเริ่มจากพื้นฐานสุดๆกันก่อนเลยนะครับ HIV เนี่ยมันคือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ที่เข้าไปโจมตีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานี่แหละครับ ถ้าปล่อยไว้ไม่รักษาก็จะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าโรคเอดส์ได้ แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยนะ ที่ต้องขีดเส้นใต้ตัวหนาๆไว้เลยก็คือ ถึงแม้จะยังรักษาให้หายขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ แต่ในปัจจุบันเราสามารถรักษาและควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์แล้วครับ แล้วไอ้คำว่าควบคุมได้เนี่ย พลังของการรักษาในปัจจุบันมันไปถึงขั้นไหนแล้ว คือลองนึกภาพตามกันนะครับ ตอนนี้เรามียาต้านไวรัสที่แบบประสิทธิภาพสูงมากๆ พอยาตัวนี้เข้าไปในร่างกายปุ๊บนะ มันจะเข้าไปบล็อกไปหยุดไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยมันแบ่งตัวเพิ่มได้อีก แล้วผลลัพธ์คืออะไร ผลลัพธ์ก็คือผู้ติดเชื้อสามารถกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรง ใช้ชีวิตได้ยืนยาวแทบไม่ต่างจากคนทั่วไปเลยครับ แต่แน่นอนครับ ทั้งหมดนี้มันก็มีเงื่อนไขสำคัญอยู่ข้อหนึ่งเหมือนกัน ข้อเดียวจริง ๆ นั่นก็คือการต้องกินยาอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องครับ นี่แหละคือหัวใจสำคัญเลยที่จะกดเชื้อไวรัสเอาไว้ ไม่ให้มันกลับมาอาละวาด แล้วก็เหมือนเป็นกุญแจที่ปลดล็อกให้ผู้ติดเชื้อ ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติสุขอีกครั้งหนึ่ง พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าการแพทย์เนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าขนาดไหน ทีนี้แหละ เราจะลองสลับฉากมาดูอีกด้านหนึ่ง มาดูกันว่าทำไมความจริงในสังคม ถึงได้แตกต่างจากความจริงในห้องทดลอง ราวกับเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลย โอ้โห ภาพนี้มันสรุปความขัดแย้งได้แบบชัดเจนสุดๆ เลยครับ ลองดูสิครับ ฝั่งซ้ายคือความจริงทางวิทยาศาสตร์ ที่บอกเราว่า HIV เนี่ยรักษาและควบคุมได้นะ ผู้ติดเชื้อก็ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเราๆท่านๆ แต่อีกฝั่งหนึ่งสิครับ คืออคติในสังคมที่ยังแปะป้ายตีตราว่านี่คือโรคน่ารังเกียจ แล้วก็พยายามสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นเนี่ยผลักไสพวกเขาออกไป และนี่คือประเด็นที่สำคัญมากๆเลยครับ ไอ้เจ้าอคติเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความคิดเห็นลอยๆ ในอากาศนะ แต่มันก่อตัวขึ้นมากลายเป็นกำแพงที่มีอยู่จริงเลยครับ เป็นกำแพงที่ทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งต้องเจอความยากลำบากแบบเกินความจำเป็นไปมาก ทั้งในที่ทำงาน ในครอบครัวหรือแม้แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ แล้วเพื่อให้เราเห็นภาพของกำแพงที่ว่านี้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีกนะ เราจะลองไปดูเรื่องราวจากชีวิตจริง ที่ถ่ายทอดผ่านรายการ HIV ที่รักของไทย พี บี เอส กันครับ เป็นเรื่องราวที่จะทำให้เราได้เข้าไปสัมผัส แล้วก็เข้าใจความขัดแย้งนี้ ผ่านมุมมองและหัวใจของคนที่ต้องเผชิญกับมันโดยตรงเลย คือรายการนี้เนี่ยเขาพาเราไปติดตามชีวิตของคู่รักคู่หนึ่งที่ต่างก็มีเชื้อ HIV ครับ เรื่องราวของพวกเขามันทำให้เราเห็นว่า พวกเขาไม่ได้สู้กับไวรัสในร่างกายของตัวเองเท่านั้นนะ แต่ยังต้องต่อสู้เพื่อประคับประคองความรักของกันและกัน ท่ามกลางสายตาของสังคมที่คอยจับจ้อง แล้วก็พร้อมจะตัดสินพวกเขาอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยมันสะท้อนภาพการต่อสู้ในสองสมรภูมิได้ชัดเจนมากๆเลยครับ หนึ่ง. คือสมรภูมิในร่างกายที่ต้องสู้เพื่อควบคุมไวรัสเอาไว้ และ สอง. คือสมรภูมิในสังคมที่ต้องสู้กับอคติของผู้คนรอบข้าง ซึ่งบางทีสมรภูมิที่สองเนี่ยแหละ ที่มันอาจจะหนักหนาสาหัสกว่าด้วยซ้ำไป และนั่นก็ยิ่งทำให้พลังใจที่พวกเขามีให้กันและกัน มันกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันพาเรามาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ ว่าถ้าการแพทย์มียารักษาโรคทางกายแล้ว แล้วอะไรล่ะ คือยาขนานเอกที่จะช่วยรักษาบาดแผลทางสังคมนี้ได้ การเยียวยาสังคมมันก็ไม่ต่างจากการรักษาโรคหรอกครับ คือมันมีขั้นตอนของมันเหมือนกัน ขั้นแรกสุดเลยนะ เราต้องแยกให้ออกก่อน ระหว่างข้อเท็จจริงทางการแพทย์กับความกลัวในใจเรา พอแยกได้แล้วก็ต้องกล้าที่จะตั้งคำถามกับอคติเก่าๆที่เคยได้ยินมา แล้วก็เปิดใจรับฟังเรื่องราวจากปากของพวกเขาจริง ๆ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุด คือเลือกที่จะใช้ความเข้าอกเข้าใจนำหน้าการตัดสินคนอื่น และนี่อาจจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เราทุกคนต้องตระหนักร่วมกันเลยนะครับ ว่าสำหรับผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่กับเชื้อ HIV ในทุกวันนี้ อุปสรรคทางการแพทย์ มันอาจจะไม่ใช่ภูเขาลูกที่สูงที่สุดที่ต้องข้ามผ่านอีกต่อไปแล้ว แต่กลับเป็นอุปสรรคทางสังคมต่างหากกำแพงอคตินี่แหละ คือสมรภูมิรบด่านต่อไป ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันทลายมันลงมาครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ ว่าเราจะช่วยกันสร้างสังคมแบบไหน สังคมที่ความรักและความเข้าใจ สามารถแข็งแกร่งกว่าเชื้อไวรัสได้อย่างไร บางทีคำตอบของคำถามที่ยิ่งใหญ่นี้ อาจจะเริ่มต้นขึ้นจากจุดเล็ก ๆ ที่เรียกว่าหัวใจของเราแต่ละคนก็ได้ครับ